มึงเห็นไหม เบลอสูญหลังคน คนแก่ๆ คนบ้านกูได้หลานคนหนึ่งก็ได้หลานแหลงกลาง ถึงแม่เฒ่าใจแหลงกลางได้ วันนั้นหัวเช้ากูได้ยิน
ยาย หนูหิวข้าว
ไปนั่งตะลูก เดี๋ยวยายไปตักมาให้ ห้าปากลูก ห้าปาก ห้ามนุ้ย ห้าม ห้ามไม่หมดลูกนะ อย่าแยะนะนุ้ย อย่าแยะ ห้ามไม่หมดเลย โอ้ย ยายบอกแล้วไงว่าอย่ากินแต่ปลา ปลาเดี๋ยวเป็นเดือน อย่าเดินตะลูก ตรงนั้นเป็นร่อง นั่นไม้คว้า สูญมันเป็นเรื่องที่แปลกหมด ได้เนอะ จริง มันเป็นเรื่องราวที่แปลก สมัยเรานี่ สมัยเรากับสมัยนี้ผิดกันไกล เด็กสมัยนี้แทบจะไม่ได้ใช้สมองเลย ความคิดของสมอง กล้ามเนื้อของสมอง ไม่ได้ถีบตัว ไม่ได้ใช้ ครูสั่งการบ้านให้ไรเหมือนวิชาคณิตไรก็ตามแต่ มาถึงคลิกแลที่บ้าน กูเกิลรู้หมดทั้งเพทั้งเพ วันนี้เท่านั้นได้กับไอ้นั้น พันนี้อยู่กับตรงนั้น ธรรมชาติตรงนี้ พันนี้รู้หมด ใช้สมองคมทั้งเพ เด็กแกโยทีนี้พออายุมากสักนิดนี่มักจะเบลอแล้วกวนพ้น มึงเชื่อกูนะ เป็นปัญหาอันเนอะ เพราะสมองเด็กมันไม่ค่อยได้ใช้ เด็กเตรียมโยมันเปลี่ยนแบบกันหมด ลูกเราไม่ได้เรียนคอมเฉย ลูกเพื่อนก็เรียนเพ เด็กแกโยพอเริ่มเข้า ป.1 นี่ พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนคอม เราพอจบ ป.6 เลยคนพ่อยิกให้ไปอยู่กับคอม ฮันเนอ แกก็จอกจาก มันเป็นปัญหาทั้งเพ จริง เป็นปัญหาแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้
แล้วมึงมีลูกในเล่าเรียนศึกษาหรือเปล่า ผู้แก้ว ลูกสาวมึงอะ พูดลูกเพื่อนนะ ลูกสาวมึงเรียนหนังสือเปล่า
ลูกสาวผมจบอาชีวะครับ เขาว่าอาชีวะ ของกูไม่ทันว่าที่มันแหวะจากคนที่ตื้อโรงเรียน ไปกันน้อยจะตายที่สอด ฮันเออ เป็นปัญหาเพ มึงว่าจริง เออ ลูกสาวกูไม่ทำไรพืช มึงว่า หัวเช้าโลตัส วันเที่ยงโลตัส วันเย็นโลตัส เราพอตี 1 สองคนเมีย หัวรุ่งตรงนั้นโลตัส ฮัน เออ ตี 1 กลางคืนเราไปตัดยางแล้วลูกสาวกูยังนั่งแหลงโทรศัพท์อยู่บนปลวกเลย เราไปยังฟัง ได้ยินเสียง
ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวเองอยู่ไหนอะ ได้ยินเปล่า เพื่อนโทรอยู่บนปลวกนี่ อุ้ย มดกัด พอดีที่บ้านนี่มีคลื่นไง ตัวเองโทรเพื่อนโทรกลับไม่ได้นะ พอดีเพื่อนไม่มีตังค์เราอะ พรุ่งนี้ตัวเองออนไลน์ไหม ขอ 200 นะ
กูสงสัยว่าออนไลน์นั่นคืออะไร ไอ้ไรเปียกออนไลน์ ออนไลน์ก็แสดงว่ามันใช้ขึ้นเปล่าเลย จอย มันไม่เอาหน่วยแม่ง แถมออนไลน์ไอ้บ้า เออ ไม่ใช่โอนตังไลน์ จริง แถมแปลกแปลกเป้ ทำไมนี่มึงว่ารวยปึงเคย
มันเป็นปัญหาผู้แก้ว
ครับ จริง อันวันนั้นกูไปตวงเบ็ดได้ปลาช่อนมาตวง อยากแกงส้มกับสายบัว สั่งให้ลูกสาวทำปลา ทำปลาเสร็จทิ่มเครื่องได้สองผูก โทรศัพท์มา รับแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวเองเคยโทรมาหน้าเป็นทิ่มเครื่องอยู่อ่ะ นะ สักครู่นะ พอดีเขายังไม่ได้ใส่เคยเลย ให้เขาแบกเคยใส่ครกก่อนนะ เดี๋ยวเอ็งค่อยโทรมานะ เดี๋ยวเอ็งวางก่อนสิ ไม่เอาอะ ถ้าตัวเองไม่วาง เราก็ไม่วางนะ
ไอ้ตัวชายว่าตัวเองไอ้วางก่อน ไอ้ตัวหญิงว่า
ตัวเองไอ้วางก่อน
เถียงอยู่แบบนั้น ตัวหญิงก็ไม่วาง ตัวชายก็ไม่วาง ปลาทำตั้งไว้กลางบ่อ แมวพาพ้น แมวมันก็ไม่วาง พาไปทั้งตัวเลย มึงว่ากูโมโหไม่ได้ทำพรือ กูแกงส้มไอ้หมูบายทอดตูหมู ว่าจอดกันตั้งเครือข่ายอย่าไปเลย ฮันเนอ ไม่ลอยทำพรือเป็นปัญหาทั้งเพ มีลูกสาวก็พึ่งไม่ได้ พึ่งลูกสาวไม่ได้ก็ลูกชายก็ได้พึ่ง ลูกชายกูทำอะไรวันนี้